สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับทั้งสปปลาวนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ในบรรยากาศของงานแต่งน้องชายผมที่อุบลราชธานี ที่อาคารพรอุบลเวดดิ้งข้างเซ็นทรัลอุบลนะครับ วันนี้ครับมาได้ใส่อีกรอบนี้จังแห้ง ไปถึงขนาดผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับ เดินทางมาแล้วครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตื่นเต้นนะครับ ผมต้องต้อนรับท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยนะครับ มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ โอ้ มาใส่อีก
มาเยี่ยมมายามอะไร
โอ้ยตายแล้วทีนี้ระดับโอ้ระดับผู้นำเลยนะครับ มานะครับ ตอนนี้เป็นไงครับอ่าผมสอบถามท่านหน่อยครับ ตอนนี้อยากรู้จริงๆว่าได้อ่าเมื่อไหร่ท่านจะให้เปิดผับสักทีครับ
ตอนนี้เหรอ
ครับ
ตอนนี้เปิดไม่ได้
เพราะอะไรยังไม่เปิดครับท่าน
เชื้อโรคมันยังเยอะอยู่
เหรอโรคโรคอะไรมัน
นะ
โรคอะไรยังมีอยู่เหรอ
โรคไอ้โรคอะไรอะไรโคโคนะโควิดอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับท่านท่านพอจะรู้เอ่อท่านท่านถามถามให้ผมหน่อยครับผมไม่กล้าถามท่าน
ถามได้ดีกว่า อ้าว
เออ
ก็ท่านนายกเขาก็บอกแล้ว
เออ
เออส่วนผมมันไม่รู้
ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้อย่างเดียวเลย
ต้องต้องถามท่านนายก
มาใส่ มาถึงอุบลนะครับ
มาถึงอุบลเลย
มาถึงอุบลเลยเดินทางมาถึงลงฮอเลยไหมครับหรือ
ลงไอ้รถ
หรือหรือรถไฟหรือหรือว่ารถไฟลงวารินนี่ครับท่าน
รถอะไรนะ
เออ
รถถัง
อ๋อรถถังเลยเหรอ
รถถังครับ
รถถังเลยเหรอ
ผมมาเรือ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 ดำน้ำ
โอ
มาเลยดำน้ำ
อ่า
้มาเรือดำน้ำเลยครับ
นั่นแหละเรือดำน้ำ
เลยครับ แล้วส่วนท่านนะครับมา
ผมมารถถังครับ
รถถังเลยอ่ะ ท่านนี้มาเรือดำน้ำนะครับส่วนท่านนี้มารถถังนะครับเมื่อขึ้นแต่อันนี้น่าจะขึ้นเรือดำน้ำน่าจะขึ้นที่ตัวแม่น้ำมูลนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แม่น้ำมูลนะส่วนรถถังนั่นเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า เฮ้ยหมอปลาก็มาเลยนี่
สวัสดีครับวันนี้ผมแย่ผมแย่ช่วงนี้แย่แย่จริงๆ
เป็นยังไงพี่
หยุดมาสองปี
มาหยุดมาสองปีเลยแย่เลย
แย่เลยพี่
งานก็ไม่มี
งานก็ไม่มี
งานไม่มีเนี่ยก็ดูเนี่ยอ้าวอุ้ยสองคนเนี่ย เจอสองคนเนี่ยปวดหัวพี่ปวดหัว
ปวดหัวใช่ไหม
เอายาแก้ปวดไหม
ไม่เอาไม่เอาเตรียมมาแล้ว
อย่าทำใจป่ะทำใจ
ปวดหัวพี่จอนนี่ปวดหัว
ปวดหัว
นี่คิดเองนะเนี่ยคิดเองนะ
อ้าว
อ่ะตอนนี้สึกแล้ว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 
สึกแล้วอ่ะ นี่เขาตามหาตัวอยู่เนี่ย
โอ้สึกแล้วไม่ต้องสึกแล้ว
ทำไมทำไมสึก
เงียน
เหงา
เหงา ดีใจดีใจวันนี้เรามาเจอพี่จอนนี่
ครับ
ครับ
นี่มือปราบสัมภเวสี
อ่าก่อน
ใช่ไหนแล้วมือปราบอินดี้มือปราบอินดี้
ฮะ แล้วใครสัมภเวสี
มึงไง
ก่อนนี้นะครับขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับนี่คือวงตลกคณะสกอร์เปียนนะอาจารย์
เหยียนตะกอเป็นใช่ไหมมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
มา
สกอร์เปียน
เหยินสกอร์เปียนนะครับน้องเลิฟอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีตั้งแต่สมัยพี่อยู่นครบาลเนาะ
ใช่ตั้งแต่ผมอยู่พี่
สมัยพี่อยู่ ตั้งแต่พี่อยู่สืบนอเออนะ
ใช่ผมอยู่กับพี่บ๊อบสกอร์เปียน
แต่ก่อนอยู่กับพี่บ๊อบแต่เป็นยุคนั้น
ครับตะลึงกุ้ง
แต่ลือกรุงสมัยกิโลแปดแถวนั้นนะแถววัชรพลเนาะอ่า
ใช่พี่ใช่ครับ ใช่พี่ตอนนั้น
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสมางานมงคลน้องชายพี่ต้อง
ใช่ครับ
นะครับทางพี่ๆทีมงานตลกเหยินสกอร์เปียนก็เดินทางมามอบความสุขให้พี่น้อง เอฟ ซี ผมตลอดจนครอบครัวทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะรวมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับ อ่าพี่ไอ้ถามอีกรอบนะเรือดำน้ำพี่ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ไม่รู้
ไม่ อันไม่รู้ไม่รู้บอกฟาใส่ยักบาทแต่ว่าเบื่อจริงไม่รู้ไม่รู้เลย
ไม่น่ามาด้วยเลย
นี่ก็เหมือนไหม
เออ
ผมนี่ฮาพี่
เออ
เจอด่านเชื่อไหม
เจอด่านเป็นไง
ผมที่จะเล่าให้ฟังเจอด่านผมก็นี่เขานั่งข้างหลังผมเป็นคนขับ
อ่า อ่า อ่า
นี่นั่งหลังนี่นั่งหน้าม็อบมานั่งหน้านี่นั่งหลังคู่กันมา
อ่า อ่า อ่า
ก็ขับรถตู้มา
อ่าอ่า
ตำรวจก็โบกไงเราขับมาร้อยสี่สิบอะ
อ่า
โบกปุ๊บผมก็จอด
อ่า
จอดเสร็จปั๊บสวัสดีครับผมจะไปทำการแสดงตลกครับเฮ้ยตลกอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
คุณขับรถไว
อ่า
ขอโทษนะครับผมพาผู้หลักผู้ใหญ่มาด้วยผมกดกระจกลงปั๊บตำรวจสะดุ้งเฮ้ย
อ่าอ่า เฮ้ยเห็นเลยใช่ไหม
มัน
ตกใจเลยใช่ไหม
ขาสั่นพอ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 
โอ้พอพอพอเลย
มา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 ยังไงเนี่ย
เออ
อ๋อ
ผ่านตลอด
ไม่ไม่เคยโดนจับเลย
ผ่านตลอดเลยใช่ไหม เห็นเห็นเห็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ไม่เคย
เดี๋ยว
ทั้งสองฝั่ง
เห็นทั้งสองฝั่งเลยเออ
พี่ มันพาพอสองคนเนี่ยปลอดภัยตลอดเรื่องตำรวจไม่มีจับ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างไหมสองคนเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวกูพาไปเชียงรายสักวัน
ทำอะไร
กลับมากูจะขนม้ามาให้เต็มมันรถเลย
ติดคุกตายหมดอะลงข่าวหน้าหนึ่ง
แล้วมาให้พี่จอนนี่รวบแถวอุบลเนี่ย
นะครับขอบคุณพี่มากคิดถึงคิดถึง
เออครับ
สาธิตอยู่ไหนสาธิตมา
คิดถึง
สาธิตอยู่แถวนี้นะครับเออ
อ๋อ
ก็ฝากไอช่องของเหยินสกอร์เปียน Official ใช่ไหม
สกอร์เปียนชาแน ล
Channel Channel เนาะ
เป็นภาษาไทย
ตอนนี้คนตอนนี้คนติดตามได้
สิบสอง หรือเจ็ด
ห้าหกคนไม่ถึงเจ็ดไม่ถึงเจ็ด
ห้าหกคน
ตอนนี้ YouTube มันมีรายได้ให้นะแต่ไม่กล้าไปเบิก
อ่าพี่พี่
ได้กี่เหรียญ
พี่ครับ
แปดเหรียญ
อ่าในวันโอกาสวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์มีอะไรอยากจะฝากไปบอกประชาชนพี่น้องชาวไทยบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนก็รักษาสุขภาพนะครับ